ผมอยากให้พี่ เอาใหม่เอาใหม่ พี่ครับพี่ครับ ผมอยากให้พี่ลองเอาอัปเกรด Titan Clockman ลองไปหาในตลาดดูนะครับว่ามันแลกอะไรได้บ้างอะครับ เอ่ออย่างนี้นะครับน้อง ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรแลกมันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตึงที่สุดแล้วก็มีจำนวนน้อยที่สุดนะครับผม ขนาด Ultimate ตึงๆ อย่าง Ultimate Drillman นะฮะจึงต้องใช้จึงสี่ถึงห้าตัวเลยนะครับผมเยอะมาก ก็คือแลกได้ยากมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปเดินใน Trading Plaza ให้น้องดูนะครับ ว่าจะแลกอะไรได้บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันหาได้ยากมากๆ กว่าจะจะจะแลกมันได้เออมันยากนะครับไปลุยกันเลยดีกว่า Trading Plaza ในเกม Toilet Tower Defense หนุนโดยบิวปากรช็อปจังหวะนี้ร้านบิวปกรณ์อัปเกรดส่งแบบกล่องจดหมายได้แล้วนะครับทุกคนรวดเร็วทันใจหายห่วงกันเลยทีเดียว และที่สำคัญมีบริการใหม่ๆเข้ามาด้วย กับการปรับแต่งลดราคาสินค้าลงแบบเยอะมากๆ ก็ตัวละครถูกลงนะครับผมสามารถจับต้องจับตูดได้กันเลยทีเดียว หลายตัวนั้นถูกลงมากๆกันเลยทีเดียวครับ และบริการ ไอ ดี ไก่ต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิม Bloxfruits และ Toilet Tower Defense และบริการเพชรซิมเก้าเก้าก็ยังเหมือนเดิมรับประกันการขายมาแล้วเป็นแสนชิ้น เขาจะโกงเกียนคุณทำไมว่าไหม เอาละครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กับ Ultimate คอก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 แมนนะฮะโคตรตึง นี่คือระดับ Ultimate สุดตึง และจำนวนของเขาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกโตแล้วนะครับผม และจังหวะนี้เราจะไปแลกใน Trading Plaza อีกแล้ว และคิดดูนะครับน้อง ว่ามันจะมีใครแลกกับเราได้นะครับ เราก็ไม่รู้ <laughs> ปกติแล้วมันขู่มัน มันแลกยากมากนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูนะฮะ ถ้าแลกไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะปิดคลิปด้วยการ stream นะครับเพื่อจะมีคนเสนอที่แบบโหดมากๆนะครับ เออใน stream นี่มันมันเสนอโหดจริงนะ แต่ในนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรได้นะครับ มาก่อนอื่นนะฮะ พิมพ์ไปเลยว่า trading T R A D I N G เราต้องบอกว่า ultimate หรือเปล่า U L T I M A T E ultimate cock <coughs> นะพิมพ์แค่นี้ก็พอละ Ultimate Clockman นะครับ แล้วก็ F O R วอร์ด ปั๊บ ดูใครจะเทรดกับเราไหม และเราก็เปิดเทรดแล้วดีกว่า เรามาดูกันครับผมว่า Ultimate Clockman จะมีข้อเสนออะไรสุดโดนใจโดนอกโดนตูดมาละคนแรก ขอ เบิ่มเบิ่มอ่ะ พี่หนูบิ เบล เฮ้ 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 อะไรครับพี่ ผมก็พิมพ์ที่ที่ก๊อปไป <laughs> เขามีกอตลี่นะครับผม เออเขาจะ มาแรกได้ที่ไหน ผมจะเสนอไอ้ตัวนี้แต่เขาว่ามี กอลลี่กระตุยตัวนี้นะครับ เราจะทำไงกับเขาดี เราก็ปฏิเสธดีครับผมรออะไร <laughs> มันไปได้ มันได้ที่ไหน ว่าไงครับ คนนี้ฮะ กับข้อเสนอสุด exclusive กับตัวละครสุดโหดที่มีอยู่สองร้อยต่อพี่เจน ไม่พี่จีนอะไรพี่จะมาแรกผมดูพี่นานมาก ที่พี่มานานมาก แล้วเราก็ เอฟ ซี Trading Ultimate Clockman for อ่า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 เสนอหน่อยก็ได้ อยากรู้ว่ามันแรกอะไรได้บ้างเอาออกไปเลย ขอสักหน่อย ขอคนอื่นนะฮะคนที่มีใจพอที่จะเทรดมันได้ ว่าไงนะครับนายหำเออไม่ใช่ ขอสักหน่อยเสนอมาที ฉันอยากรู้ว่ามันแลกอะไรได้ เร็วๆอ่ะฮะ ตอนนี้เริ่มค่ะเอ้า โอ้ my god อีกแล้วเหรอครับพี่ เราก็พิมพ์ไปเหมือนเดิม อันดูก็ได้วอร์เดอันดูไปครอกแมนฟลุกรุด มีหรือเปล่า เอฟ ซี fucker แล้วขออนุญาตนะครับ มุด วี พี เอ็น หนีไปก่อน ลาก่อนทุกท่านไว้เจอกันใหม่นะครับโอ้โหเราขอดูข้อเสนอหน่อยนะครับว่า ในคลิปวิดีโอนี้เราจะได้ตรึงแค่ไหน เราจะมีใครตึงๆแลกกับเราได้หรือเปล่า มาเหมือนเดิมครับคำพูดเดิม Today Ultimate Clockman มาครับ ป่าดำ มีหรือเปล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  อืมมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ ว่านายน่ะจะเอาอะไรมาแลกกับเรา นะฮะเราขอดูแบบซึ้งๆหน่อย ไม่มีใครเทรดมาเลยนะครับรอบนี้ นิ่งกิบ คันจมูกเลยตอนนี้ โอ้โกโจ โกโจซาโตรุนะฮะเทรดมาแล้ว โกโจซาตรวจ เรารู้ว่านายอ่ะ ตรึงนะ ยูเอฟเอแบนปับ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 ไง เพียบเลย <laughs> แล้วก็ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเฮ้ยไม่มีสักคนเลยเหรอที่มีตัวละครที่เท่าเทียมกับตัวละครตัวเนี้ย เฮ้ แล้วก็พิมพ์ไปเหมือนเดิม Trading up you have <coughs> ก็รีบ บินอย่างไรเยื่อใยนะครับตอนนี้ เราขอดูหน่อย ว่าใครนั้น จะเหมาะสมกับมัน จงมองในตาของเขาเบคอน เรารู้ว่านายนะเออ เออ เจ็บจี๊ส นายเอากล่องมาเทศคืนแถมกดเขียวด้วยพร้อมเงินอีก สามพันเก้าร้อยสิบแปด นายนายคิดว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกล่องนี้จะเปิดได้ตัวนี้คืนอย่างนั้นเลย นายคิดอะไรของนายอยู่ นาย มันเปิดได้ที่นายมันศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะนายนะ อ้าว ไปไปมาขอ unit หนึ่งตัวพีทซะงั้นไอ้เชี่ย ตอนแรกแม่งจะ trade กูดีๆไอ้เชี่ยปนกูเฉยเลยอ่าได้ครับได้ unit หนึ่งตัวใช่ไหม unit ที่อ่า อ่ะอันนี้ไปแล้วกันนะฮะ อะไรวะ วันวันไม่ทำอะไรมีแต่ปล้นกับปล้นอ๋อ what the fuck ตอนแรกคิดว่าจะแลกนะครับตอนนี้ปล้นเลย <laughs> ปล้นฟรีซะด้วย โอ้โหให้ตายเถอะ มาครับขอดูหน่อย อะไรอีกเนี่ย คนเดิมอีกแล้วโอเคปฏิเสธตัวเอง <laughs> ปฏิเสธเองนักเลงพอเขาบอก <coughs> มาครับงอนนี้ฮะ Sorry burner โอ้โอ้อาอาเอา โอ้ออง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 อ้าวหาย เฮ้ยคนนี้ดูท่าทางมีราศีและความตึง ว้าว นายเติม Robux ไปแสนกว่าบาทเลยใช่ไหมเรารู้ เราขอ ดู trade ของนายหน่อยว่า นายมีของที่พอจะแลกคอกแมนของเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ นี่มันโดฟามันนี่มันโดฟาฟิโก้ โดฟาฟิโก้ <laughs> โดฟาฟันโฟ เฮ้ย นาย มาละ ขอดูหน่อยสิ ว่านายจะแลกอะไรกับเรา โชโล เออจะแลกหรือเปล่าเนี่ย นายยูนิสพอง จะแลกปะโท ดูครับว่าใครจะมีพอที่จะแลกเฮ้ย เราเจอคนตึงว่ะ A D A อันน่ะ แน่นอนครับบุคคลคนนี้ อาจจะแลกกับเราได้ <laughs> เขาจะแลกกับเราได้หรือเปล่านะ เรามาดูกัน นิ่งเลย ไม่ตอบเลย เขาเขาหลับ เขานั่งยานอยู่ เขาต้องการโอกาส ไม่มีใครแลกกับเราเลย ทำไมอ่ะ ไม่มีใครเสนอเลยอ่ะมันมันยากเกินไปใช่ไหม ถ้ากูปัดไปอีกทีนี่กูจะโดนกับ ตบมังเอกเลยวะเนี่ย มันเพิ่งเวอร์อ่ะไอ้เหี้ยโดนปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย เรามาดูกันครับว่าจะมีใครแลกไหม fucker ไม่มีเลยหรอ โอ้ my god ปัง โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้เฮียกูพิมพ์ไปพิมพ์มากูโดนแบนนะเว้ย โดนแบนตรงนี้เนี่ยเขาหาปั่น ปั่นสล็อตไม่ใช่ปั่นแชท นะครับ เจมไหนอ่ะ เอาเจมนายมาโชว์เลย กี่ล้านนายว่ามา ปัง อ่ะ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 ปกติตัวนี้สองล้านนะ นายไหวหรือเปล่า สองล้านเจมนะ เรารู้ว่านายมี เฮ้ยฟัก ไม่มีก็ไม่บอกเราก็หาทีต่อไปครับ ไม่มีใครเสนอเลยนะครับว่าตัวมันโหดเกินไปหรือเปล่าวะ ตัวมันโหดเกินนะครับตัว ตัวมัน ตัวมัน ตัวมันแรงเกินไปใช่ไหม ไม่มีใครเทรดกับเราได้เลยนะครับเพราะว่าความโหดของตัวมันนั้นเนี่ย มันโหดโนหนึ่งในเกมนะครับเราก็เลยเทรดไม่ได้เลย ทำไมกัน และคลิปวิดีโอนี้จะจบลงยังไงเพราะเราเทรดไม่ได้ ไอ้หยา ไอ้ ใครก็ได้เทรดกูทีอยากรู้มีข้อเสนอไหมไม่มีใครเสนออะไรเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะแลกอะไรได้จริงๆแล้วนะครับก็ดิวแมนสี่ห้าตัวไปนะฮะ จบข่าว <laughs> แต่ไม่มีใครเทรดเลยเลยชีวิต ขอดูสู้หน่อยสิ เออ เออเออเออ เออ อะไรวะเนี่ย มีคนกระซิบมาบอกว่า hyper and เก้าพัน gem พ่อ มีเสนอได้โดนใจมากๆมาดูสิ บุคคลคนนี้ เขาจะเทตึงไหมโยโฮโยโฮ เป็นบุ๊กเลยวะเฮ้ย โยโฮเนี่ยเหรอเร็วเร็วเร็ว เร็ว อยากดู ว่านายอ่ะจะเสนออะไรให้กับเรา เงียบกริบเลย สรุปแล้วนะครับเราก็จะไม่รู้เลยว่า No Ultimate <laughs> ไม่มีใครแลกเลยนะครับก็นี่แหละครับผมตัวมันโหดเกินไปนะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้เรานะเราก็นะ ไม่มีใครแลกกันเรานะครับเราก็แบบขิงต่อไปนะครับ อ้าว โอ้ stop เอาไปยัดตูดคุณเถอะครับผมโอ้โห เยอะขนาดนี้นะฮะ ตุ๋ย <laughs> โอ เอ็ม จี ฟัก <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ไฟดูดโอ้ ตอนนี้กล่องร้านน้องจินนะครับ drop ดิวแมนคูณสองคือดิวแมนในกล่องมีสองเท่าเอาง่ายๆเลยเยอะเกินนะฮะอยากจะปล่อยบ้าง <laughs> เกินไปสนับสนุนโดย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะเออและจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละหนึ่งโค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึงสิบครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้สิบครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยนะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมากก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่าแลกคูปองแล้วปุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์อะโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ไอ ดี เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม